วันนี้เราบุกมาที่ย่านอารีสัมพันธ์นะคะ เข้ามาที่ซอยอารีหนึ่ง มาพบกับคอนโดอารีสัมพันธ์ พาร์ค อยู่ใกล้กับ บี ที เอส อารีแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น แล้วก็อยู่ใกล้กับกระทรวงการคลัง วิลล่ามาร์เก็ต สวนจตุจักร อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ และนี่ก็คือคอนโดอารีสัมพันธ์ พาร์ค ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นคอนโดขนาด แปด ชั้น แล้วก็มีทั้งหมด ห้าสิบ ยูนิตเท่านั้น เรามาเริ่มกันจากบริเวณทางเข้าล็อบบี้ของคอนโดกันเลยนะคะ ตรงนี้เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับล็อบบี้ ซึ่งบรรยากาศคล้ายๆกับล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ มีความหรูหรา พื้นปูด้วยกระเบื้องที่เป็นลายหมากรุกนะคะ แล้วก็บริเวณฝั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับรับแขก สำหรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆที่คอนโดนี้ก็สามารถนั่งพักที่นี่ก่อนได้ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นบริเวณของ mailbox หรือว่าตู้จดหมายของในแต่ละห้องนะคะ คอนโดที่นี่จะมีแค่เพียง ห้าสิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ ทำให้บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบและก็เป็นส่วนตัวค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลิฟต์ทางขึ้นเพื่อที่จะไปยังชั้นต่างๆนะคะ สำหรับห้องที่เราพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นคอนโดที่อยู่บนชั้น หก ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบจุดหกห้า ตารางเมตรค่ะ และนี่ก็คือห้องที่เราจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เข้ามายังบริเวณภายในห้องนี้นะคะ ยังจะเป็นห้องโล่งๆ แต่เราสามารถที่จะกั้นเป็นห้องนอนได้มากถึงสองห้องนอน แล้วก็มีพื้นที่ของห้องนั่งเล่น รวมถึงมีบริเวณของโซนห้องน้ำนะคะ เราสามารถที่จะตกแต่งออกแบบตามไลฟ์สไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เราจะให้ไปก็ตามที่เห็นอยู่ในวิดีโอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ไมโครเวฟ พวกโซฟา เก้าอี้ต่างๆนะคะ รวมถึงติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้พร้อมใช้งานค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ใหญ่ๆ ใจกลางเมือง ในย่านอารีสัมพันธ์ ตรงนี้ใกล้กับ บี ที เอส อารีแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น แต่ราคาเบาๆสบายกระเป๋า ก้อยแนะนำห้องนี้เลย รับรองตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ขายตารางเมตรละ หกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น เป็นคอนโดอารีย์สัมพันธ์ พาร์ค คอนโด low rise ห้องของเรานะคะอยู่ที่ชั้น หก เนื้อที่ เจ็ดสิบจุดหกห้า ตารางเมตร แล้วก็ไม่มีตึกบังไม่บล็อกวิวนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เป็นชั้นที่เหมาะมากๆ และก็มุมที่เหมาะมากๆค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ เข้ามาในบริเวณห้องก็จะเห็นว่ามีความกว้างและก็โอ่อ่ามากๆนะคะ ในราคาแค่ สี่ ล้านนิดๆเท่านั้นนะคะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำ ยิม ฟิตเนส รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีที่จอดรถ รวมถึงมีอบซาวน่า และก็ลิฟต์ให้ด้วยค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะ ต้องการฝากขายบ้านที่ดิน คอนโด หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ในเขตของกรุงเทพปริมณฑล ก็ติดต่อก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ